สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ ท่ามกลางกระแสข่าวลือนะว่า Sony PlayStation จะเปิดตัว PlayStation 5 อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ก็คือวันที่ 3 เดือนหน้านะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยก็มีข่าวลือไปต่างๆนานานะครับ ว่าเราอาจจะได้เห็นตัวเครื่องนะ เราอาจจะได้เห็นตัวเมนูนะครับ เวลาเราเปิดเครื่อง PlayStation 5 แล้วก็เราอาจจะได้เห็น gameplay เยอะแยะมากมาย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เนี่ย Sony ประเทศไทยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะ ได้ทำการเปิดตัวเว็บไซต์นะครับ ของ Sony PlayStation 5 แล้ว ซึ่งนี่จะหมายความว่าอะไรบ้างสำหรับเกมเมอร์ชาวไทย วันนี้เราจะมาคุยกันครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ของ Sony PlayStation 5 ประเทศไทยนะฮะ ก็ถ้าเข้ามาดูเนี่ยก็คือเหมือนกับของเมืองนอกเลยนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ มี 3 พารากราฟเท่ากันเลยนะ เขาก็บอกว่า PlayStation 5 นะครับกำลังจะมาแล้วนะ เปิดตัวในช่วงวันหยุดปี 2020 ถ้าอย่างนี้น่าคิดมากว่าหมายความว่าผู้เล่นชาวไทยจะได้เล่น PlayStation 5 พร้อมกับผู้เล่นทั่วโลกหรือเปล่า เปิดตัวในช่วงวันหยุด 2020 ไม่ใช่ 2021 ไม่ใช่ต้นปีนะครับ ปลายปีนี้น่าคิดมากๆเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี้จะสุดยอดมากนะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย ก็หมายความว่า Sony เนี่ยจะเอาเครื่องเข้ามาขายนะครับ เราก็จะคาดหวังได้ถึงราคาที่เป็นธรรมนะ เป็นราคาที่ Sony เนี่ยกำหนดขึ้นมาเอง ไม่ได้ถูกหิ้วเข้ามาแล้วก็บวกราคาเว่อร์ๆไปนะครับ Sony PlayStation 5 เนี่ยจะมีความเร็วดุจสายฟ้านะครับ ถ้าใครเคยตามข่าวก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าการใช้ SSD ของ PlayStation 5 เนี่ยจะทำให้ PlayStation 5 เนี่ยเร็วกว่า PlayStation 4 ถึง 100 เท่าเลยนะ ก็นั่นส่งผลต่อประสบการณ์การเล่นเกมแน่ๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าทั้ง CPU และ GPU เนี่ยมันแรงกว่ามากๆนะครับ ก็ทำให้กราฟิกในเกมประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยก็สมจริงมากขึ้นนะครับ แต่เขาไม่ได้พูดแค่ความสมจริงหรือว่าอัปเดตกราฟิกนะ เขายังพูดว่ากำหนดกฎเกณฑ์ใหม่นะที่คอนโซล PlayStation สามารถทำได้นั่นหมายความว่ามันจะเป็นนวัตกรรมนะครับในการที่จะออกแบบเกมแล้วก็เกมที่เราจะได้เล่นเนี่ยจะมีลักษณะเปลี่ยนไปแค่ไหนยังไงนะครับ ก็ต้องรองานวันที่ 3 นี้นะฮะ ก็จะมีรายละเอียดที่เจาะลึกมากขึ้น เหล่าเกมอันน่าทึ่งนะครับ ตื่นตาตื่นใจกับกราฟิกที่น่าทึ่งและสัมผัสกับฟีเจอร์ใหม่ของ PlayStation 5 ณ จุดนี้เรายังไม่เคยเห็นอย่างเป็นทางการเป็นเรื่องเป็นราวจาก Sony เลยนะว่าจะมีเกมอะไรที่ลงให้กับ PlayStation 5 บ้าง ซึ่ง Sony ต้องออกมาเปิดตัวแล้วว่าในการที่จะออกเครื่องปลายปีเนี่ยจะมีเกมอะไรบ้าง ก็ต้องติดตามกัน อันที่ 3 นะครับ ดื่มด่ำกับความงาม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการชงนะครับฟีเจอร์ของตัว DualSense นะครับ ตัวจอยตัวใหม่ของ PlayStation นะ ซึ่งอันนี้ก็มีการพูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือ Haptic Feedback นะครับ การสั่นที่มีความละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรารับรู้ถึงพื้นสัมผัสนะ พื้นผิวในเกมได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ Adaptive Trigger นะครับภาษาไทยเรียกว่า Trigger แบบปรับตัวก็คือการลั่นไกนะครับ แล้ว พอเวลาเราลั่นไกเนี่ยมันจะมีความหนืดความฝืดนะครับ ไม่ได้เป็นแค่การกดพลาสติกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะให้ความรู้สึกที่ต่างกัน เหนี่ยวไกปืนแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยก็จะให้ความแข็งที่ต่างกัน ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่โซนี่พยายามขายมากๆในคราวนี้นะครับ ก็คือเทคโนโลยี 3D Audio นะฮะ เทคโนโลยี 3D Audio เนี่ยมันจะแสดงทิศทางนะครับที่ชัดเจนกว่าที่เราเล่นกันอยู่ในตอนนี้นะ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ใน PSVR นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ลองเนี่ย ก็ผมคิดว่าคงรู้สึกคล้ายๆกันก็คือว่าทิศทางของเสียงมันชัดเจนมากกว่าเดิมมากๆ คนคงเห็น demo ของ PlayStation 5 ที่ออกมาแล้วนะครับที่เป็น demo ของตัว Unreal นะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็ให้เสียงที่ดีมากๆเลยนะ คือเปิดจากทีวีปกติ โอ้โห เสียงมันก้องนะ เสียงมันมีทิศทางมีมิติมากกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เป็นฟีเจอร์หลักๆของ PlayStation 5 นะครับ ที่มีนำเสนอในเว็บไซต์ ของ Sony ประเทศไทยด้วย ที่ฮาๆเล็กน้อยนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย ข้างล่างเนี่ยก็จะมีตัวลงทะเบียนเพื่อรับข่าวตัว PlayStation 5 นะ แต่ที่ฮาๆเล็กน้อยคือถ้ากดไปเนี่ยก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็อาจจะใช้ Google Translate ก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ก็ มันไม่ได้เป็นของประเทศไทยนะครับ คือกดลิงก์ไปเนี่ยแล้วมันเป็นของ PlayStation โซนอื่นนะ ก็เลย อึ้งไปเล็กน้อย เห็นแบบนี้แล้วก็น่าคิดมากๆเลยนะครับ ว่าการที่ Sony PlayStation ของประเทศไทยเนี่ยทำตัวเว็บไซต์ตัวนี้ขึ้นมาไม่กี่วันนะครับ ก่อนที่จะมีงานอีเวนต์นะฮะ ที่น่าจะเป็นงานใหญ่มากๆนะ ในการที่จะ เปิดเผยตัวรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ของ Sony PlayStation 5 เนี่ย จะส่งผลอย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าเราจะสามารถได้เล่น Sony PlayStation 5 เนี่ย พร้อมกับผู้เล่นทั่วโลก โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่มันจะสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็คือปลายปีนี้เนี่ย เราจะสามารถได้เล่น เครื่องใหม่นะครับ เครื่องคอนโซลตัวใหม่เนี่ย พร้อมกับผู้เล่นอื่นๆ ทั่วโลกตอนที่เขาได้เล่นกัน จากประวัติศาสตร์นะ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยได้เล่น PlayStation นะครับ พร้อมกับผู้เล่นประเทศอื่นๆเลยนะ ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าทำไมนะครับ เพราะว่าเราเป็นตลาดเล็กนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีเครื่องนะ เขาก็จะส่งไปที่ตลาดหลักๆก่อนนะครับ เขาก็ต้องส่งไปในอเมริกาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไปยุโรปนะฮะ แล้วก็ไปญี่ปุ่น แล้วก็ ถึงจะมา Southeast Asia นะ แล้วก็ถึงจะมาไทย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมี step ของการค่อยๆปล่อยเครื่องอยู่ แต่ว่า อันนั้นก็เป็นวิธีการเปิดตัวเครื่องแบบเก่านะ PlayStation 3 PlayStation 4 นะครับ ซึ่ง คนเล่น PlayStation เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนกับตอนนี้ในประเทศเรานะ ณ จุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนเล่น PlayStation เนี่ยเยอะขึ้นมากนะครับ แน่นอนว่าอาจจะสู้ตลาดใหญ่ๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์มันคงน้อยมากๆนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะเปิดแบบ worldwide หรือเปล่านะครับ คือทำให้เป็นกระแสเปิดพร้อมกันทั้งหมดนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย โอ้โห จะสุดยอดมาก ไม่ว่าโอกาสนั้นจะมีแค่ไหนเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่า PlayStation 5 เนี่ยมาประเทศไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพจนี้เป็นของ PlayStation ประเทศไทยนะ แล้วก็มีการพูดออกมาแล้วในเพจนี้ว่า เปิดตัวในช่วงวันหยุดปี 2020 นะ ต่อให้เราไม่ได้เล่นพร้อมกับประเทศอื่นนะครับ เราก็มั่นใจได้ว่า PlayStation 5 เนี่ยน่าจะมาในประเทศไทยไม่นานนะ หลังจากเปิดตัวประเทศอื่น แล้วก็มาอย่างเป็นทางการด้วย เราอาจจะไม่ต้องรอกันเป็นปี 2 ปีนะครับ กว่าที่ Sony PlayStation ประเทศไทยจะเอาเข้ามาจริงๆอย่างเป็นทางการ อาจจะรอแค่สมมุติว่าเขาเปิดตัวที่เมืองนอก ปลายปีใช่ไหมครับ ประมาณต้นปีอ่ะ ไตรมาสแรกก็คือ 3 เดือนแรกเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้เล่นก็ได้ แต่เรื่องแบบนี้ก็พูดยากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์หลายอย่างที่ไม่ค่อยปกติเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเครื่องที่เขาจะผลิตเนี่ยมันจะมากจะน้อยจะเพียงพอกับความต้องการของตลาดแค่ไหน วันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคุณนะครับ คุณคิดยังไงบ้างกับการที่ Sony เนี่ยได้ทำการเปิดตัวเว็บไซต์ PlayStation 5 อย่างเป็นทางการในประเทศไทย มันทำให้เรามีความหวังมากขึ้นหรือเปล่าว่าเราอาจจะมีสิทธิ์นะครับที่ได้เล่น PlayStation 5 พร้อมกับคนทั่วโลกนะครับ ในวันเดียวกัน Day one Day one ของเขากับของเราคือวันเดียวกันจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย โอ้ คุณคิดว่าเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับ ก็แชร์กันมาในคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมแมวนูนครับ วันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ